สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะความน่ารักของยูกินั่นเองนะคะสำหรับยูกิแล้วเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเธอก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าก็มาแรงมากๆในตอนนี้นะคะแล้วก็มีผลงานเนี่ยนะคะออกมาเนี่ยอยู่ตลอดเลยแล้วก็ถือได้ว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนะคะแล้วยูกิเองนะคะเธอก็เองได้มีการแบบว่าออกมาอัปเดตนะคะเรื่องราวต่างๆเนี่ยของเธออยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ได้มีการแบบว่า มาอัปเดตนะคะข้อมูลของเธอเนี่ยอยู่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลนะคะ Facebook Instagram ต่างๆนะคะรวมทั้ง TikTok เองก็มักจะเห็นเธอนะคะมีการแบบว่ามาเล่น TikTok นะคะสนุกสนานพูดคุยกับแฟนๆแต่ว่าก็เหมือนว่ามีอยู่คลิปหนึ่งนะคะที่ยูกิเองเธอก็ได้มีการมาเล่นนะคะกับพี่สาวนะคะสำหรับพี่สาวแท้ๆของเธอนั่นเองนะคะก็เหมือนว่ายูกิเนี่ยครอบครัวของเธอก็คือมีพี่สาวหนึ่งคนนะคะชื่อว่าพี่ใบหม่อนนั่นเองนะคะถ้าใครที่แบบว่าติดตามยูกิมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะคะก็จะรู้ดีนะคะเราก็จะทราบกันดีนะคะว่าเธอเนี่ยก็เป็น พี่น้องกันนะคะเราก็เห็นตั้งแต่แบบเด็กๆจนมาถึงตอนนี้เลยนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นนะคะแล้วยูกิกับพี่ใบหม่อนก็คือแบบสนิทกันมากๆนะคะเป็นพี่สาวน้องสาวที่แบบคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะก็เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เพราะว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆนะคะยูกิเองแม้ว่าเธอเนี่ยก็จะแบบมีเพื่อนน้อยมากๆเพราะว่าแบบส่วนใหญ่ทำแต่งานนะคะแต่ว่าก็ถือได้ว่าแบบกับพี่สาวเนี่ยก็คือแบบสนิทกันมากๆเลยนะคะก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นความน่ารักนะคะของสองพี่น้องคู่นี้นะคะก็ถือได้ว่าแบบว่าเราก็ได้เห็นนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะก็ได้มีการมาเล่น TikTok ด้วยกันนะคะถ่ายคลิปด้วยกันร้องเพลงด้วยกันก็ถือได้ว่าเห็นความสวยของทั้งคู่นะคะเราก็ถือได้ว่าเป็นสองพี่น้องสองสไตล์ที่มีความคล้ายกันแล้วก็เป็นความน่ารักความอบอุ่นที่แบบว่าน่ารักมากๆที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่าได้คุยกันนั่นเองนะคะเรายูกิกับพี่ใบหม่อนเนี่ยก็มักจะมีการมาอัปเดตคลิปแล้วก็มักจะมีการคอมเมนต์กันตลอดหรือว่าบางครั้งเนี่ยทั้งคู่ก็แบบว่าหาเวลาไปเที่ยวด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าเหมือนยูกิเองเนี่ยนะคะเวลาว่างๆถ้าเธอแบบไม่ได้ไปกับครอบครัวส่วนใหญ่ก็จะไปกับพี่สาวพี่สาวก็จะพาแบบว่าไปกินของอร่อยอร่อยพาไปเดินเล่นอย่างนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นคู่พี่น้องที่แบบน่ารักมากๆนะคะแล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าพี่สาวเนี่ยก็กำลังเรียนพยาบาลนะคะก็เธอเองก็แบบภูมิใจในพี่มากๆแล้วแบบว่าแบบมีงานอะไรอย่างนี้นะคะยูกิก็จะแบบไปร่วมแสดงความยินดีกับพี่สาวแล้วพี่สาวเนี่ยก็ support ยูกิเนี่ยดีมากๆเรียกได้ว่าเป็นคู่พี่น้องที่แบบว่าน่ารักจริงๆนะคะแล้วก็มาเล่นด้วยกัน หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างชื่นชมนะคะในความสวยของทั้งคู่นะคะว่าแบบสวยทั้งคู่เลยเป็นคู่พี่น้องที่สวยแล้วก็เรียกได้ว่าสวยในคุณแม่อย่างแม่อุ้มจริงๆเพราะว่าคุณแม่อุ้มเนี่ยก็ถือได้ว่าสวยมากๆแล้วก็ทั้งแบบพี่สาวแล้วก็ยูกิเนี่ยก็ถือได้ว่ามีความสวยน่ารักในแบบของตัวเองนะคะเราก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นความน่ารักนะคะของพี่น้องคู่นี้นะคะที่มักจะมีการแบบว่าส่งกำลังใจให้กันเนี่ยตลอดเป็นครอบครัวที่แบบว่าน่ารักจริงๆแม้ว่าจะหาเวลาไปเที่ยวเป็นครอบครัวเนี่ยได้น้อยมากๆเพราะว่าทำแต่งานนะคะแต่ว่าก็ยังถือได้ว่าหาเวลามาหากันเนี่ยตลอดเลยนะคะเราก็ถือได้ว่าเป็นความน่ารักเป็นความอบอุ่นนะคะที่เราเนี่ยได้เห็นกันนะคะสำหรับครอบครัวนี้ครั้งนี้ก็ถือได้ว่าแบบน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับยูกินั่นเองนะคะกับพี่ใบหมอนนั่นเองแฟนๆหลายๆคนก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์นะคะเข้าไปพูดถึงนะคะถึงความน่ารักนะคะของคู่นี้นั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยก็ได้เห็นกันยังไงเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็เอามาพูดถึงกันเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะสำหรับความน่ารักนะคะของสองพี่น้องคู่นี้นั่นเองนะคะและเนี่ยแหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ